ส่อง IG พระเอกเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังคุณแม่ปล่อยรูปสาวคนใหม่ จากกรณีที่เรียกได้ว่าได้เห็นหน้ากันชัดๆแล้วสำหรับหวานใจคนใหม่ของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศหลังจากเลิกรากับอดีตแฟนสาวเบลล่ารานีไปพักใหญ่ๆล่าสุด IG แพทิเนสซึ่งเป็น IG คุณแม่ของหนุ่มเวียร์ก็ได้โพสต์ภาพระบุข้อความว่า Love you โดยเป็นภาพของหนุ่มเวียร์กับสาวสวย ซึ่งงานนี้หลายๆคนต่างก็บอกว่าเป็นการเปิดตัวแฟนใหม่ของลูกชายหรือเปล่าวนเนาะ บวกกับเพจเจมี่108ก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าแม่พี่เวียเปิดหน้าแฟนพี่เวียให้ได้เชยชมแล้ว ถึงจะอกหักร้องไห้ใต้ต้นมะเขือไปบ้างแต่ก็ ช้านมายินดีให้กับระหนักกบที่สดใส เรียกได้ว่าคุณแม่ของหนุ่มเวียกับแฟนสาวดูสนิทกันมากๆเลยทีเดียว ล่าสุดหลังคุณแม่โพสต์รูปสาวคนใหม่ของหนุ่มเวีย ก็ทำให้หลายคนต้องรีบเข้าไปส่อง IG พี่เวียกันอย่างรวดเร็วว่าได้มีการเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าวะโนแต่ก็ต้องผิดหวังเมื่อพี่เวียไม่มีการลงรูปใดๆเลยจ้าแต่ไม่เป็นไรคุณแม่คนเดียว ก็ทำเอาสาวกหักกันเป็นแถวๆแล้วจ้า และที่สำคัญหนุ่มเวียถึงแม้จะไม่ได้ลงรูปแต่ก็มีไปงานด้วยกันอยู่นะจ๊ะเช่นงานแตงโมนิดาที่ผ่านมาจ้า ขอบคุณแพทิเนส